อืดอืดอืด ขาดกไม่เห็นกันสักคัน อีกคันมันขึ้นไม่ไหวแล้วรถกระบะมันคันเล็กๆมันคนเต็มฉันก็ขอข้าวอย่างเงี้ย มันหนักเกินขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่ไหวมันมันถอยเองมัน ถ้าจะวิ่งนะ ถ้าไม่รู้ว่ามีที่ท่องเที่ยว แต่แม่มาแล้วเป็นทางผ่านบ้านเขาเนาะ โอ้ยหนักมากเลย อ่านมา
มีทุ่งนา
ก็เขาไปหาเรื่อง พ่อมาดู เพื่อนพ่อชอบดู พ่อจะได้ไปอวดเขาว่าพ่อได้มาแล้ว มาแถวบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนอยู่จังหวัดอำเภออะไรนะที่บอกไม่ใช่เอา อะไรบ้านอะไรนะหวยหวาย
กอบมีหยังมาตายอยู่
จอดรถเท่เลย
เออ จอดบ่ได้ไปยาน ลุงเสยเลย
ลุงสายเชือกเสยตกนะคะถนน
อ่าถึงแล้วจ้าทุ่งแสนกวางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นอ่านิลกายเห็นไหมอันนิลกายนี่ตัวผู้นะครับตัวที่มีเขาเนี่ยด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวเมียเนาะนิลกายสายพันธุ์เขาอยู่แถวประเทศอินเดียลูกเนาะใกล้สูญพันธุ์แล้ว ฮิปโปมันเลยมาแล้วอ่ะลูกใจ เลยเอาขึ้นขึ้นเดี๋ยวให้ออกไปอีกรอบหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวลุงพาไป
เออ
ลุงผ่านฮิปโปมาจอด
หาฮิปโปไม่เจอโอ้ย หนูเดินหนีมั้ง เพราะว่าฮิปโปมันอยู่ถนนสายใหม่ลูก เออหนูต้องถามคนขับเขาด้วยเด้อเพราะว่าลงฮิปโปใหม่ไว้นะ เออน้องนำชัยนำโชค อ่าซ้ายมือก็จะเป็น เก้งเผือกครับเก้งเผือกนี่นี่เก้งเผือกเนาะ พ่อโชคชัยแม่มะลินะอันนี้ก็จะเป็นน้องน้องบุญรอดเห็นไหมลูกโน่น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 สีขาวๆโน่นโน่นไม่ใช่กระรอกนะ กระรอกขาวนั่นน่ะอันนี้ตัวที่อยู่ในกระต๊อบอ่ะ
บุญรอบ
เออน้องบุญรอดสมาชิกใหม่นะ
อันนั้นพี่กระรอก
เออ จ้าอันนั้นกระรอกลูกไม่ใช่บุญรอด อ่านี้จะเป็นกวางพระราชทานนะกวางดาว
อ่าฮะโอ้ยสวย
นี่สีสวยเขาสวยเนาะอันนี้ก็จะเป็นกวางซิก้านะครับถัดมากวางซิก้าเนาะ
อ่าตัวนี้มันนึกว่า
ครับเออสีคล้ายๆกันลูก ซ้ายมือก็จะเป็นเนื้อทราย
บ้านโปรด
เออเนื้อทราย อืม
โอ้อันนี้ปล่อยธรรมชาติจริงๆเลยเนาะ
ห้องนี้ยัง
โอ้ยเย็นตรงนี้เย็นมากเลย
อ้วน
เวลาดีๆมันผ่านไปเร็วมาก
อ่าต่อไปก็จะเป็นสถานีออสเตรเลีย สถานีนี้ต้องเดินเข้าไปนะครับ เดินวนชม <laughs> มีมีลงมาครับม้าแคะนกอีมูนกนก ไปด้วย
ไปด้วยครับ
ต่อกลับก็จะไปลัดไปเสือสิงโตไปแล้วนะจ๊ะ
อ่าโอเค
อ้าว ครับสำหรับด้านขวามือนี่ก็จะเป็นหนูยักษ์เนาะคาบิบาร่า นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กำลังดูดนมอยู่ ถ่ายรูปเอานะตอนดูดนมเนี่ย หนูยักษ์ หนูยักษ์
สามตันสามพันกิโล
ขวามือก็จะเป็นชะนีมือขาว ผัวผัวผัว ชะนีมือขาว
ไม่มีกรง
เทแล้วไปมกราวันวันไหนบอกบอกวันแล้วกัน
แต่ก็เห็นอะไรต่อ
นะวันอาทิตย์เหรอหรือว่าไม่ใช่วันอาทิตย์
กล้องมันไกล
อ๋อวันอาทิตย์ได้หมดวันธรรมดาก็ได้ผมไม่มีงานทำอยู่แล้ว
สิงโตไม่เสือ
เสือน่ะสิงโต
อืมอันนี้จะเป็น white li เอ่อ white lion สิงโตขาว อยู่ในกระโจมอ่ะ เห็นไหมอยู่ในกระโจม
มันออกมาได้นะก็ได้เนาะ
อืม จุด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 
โดดมาก็ตกนะ
อ่า ไปไหนล่ะ อะ เมื่อกี้ยืนอยู่ จุด เออ
ลืมถ่ายอันนี้ฐานข้อมูลมันด้วย ไหนแล้วแม่
สองตัวเลย ตัวใหญ่นะ มุมนี้พอดี
ถือดีๆนะตก
ไหนอ่ะ อุ้ยทำไม
ดีๆลูกนะ
น้ำลึกเลยนะเนี่ย มันมีตู้กระจก
เออ อันนี้จะเป็นใน สิงโตแอฟริกาเจ้าป่า นี่เจ้าป่า
ประวานเห็นไหมเนี่ย
ตัวเมียนั่งอยู่นะ ตัวผู้นอนนะ ตัวผู้ sleeping
อุ้ยเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันกระโจนมาตก
ถ้ามาก็ เห็นเลยเนาะ <laughs> อ่า นี่ก็จะเป็น อะไรอ่ะ เสือโคร่งน้องไข่ต้มไปไหน ไข่ต้ม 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 ไปไหนแล้วไข่ต้ม ฮะ
โอ้ยไข่ต้ม
ออกมาแล้วไข่ต้มมาแล้ว นี่มาแล้วน้องไข่ต้ม
น้องไข่ต้ม ตัวใหญ่มาก
ไข่ต้ม
โอ้ยเหมือนเดินแบบ
เออ น้องไข่ต้มจ้า
กระโดดข้ามคลองมาตัวใครตัวมัน
ตัวไข่ตัวมันแล้ว ลุงก็ทิ้งรถวิ่งแล้ว
ขับจะไม่เร็วกว่าลุงนี่ไง
เข้
ไอ้เคไอ้เค
เข้ครอกโคได
จืดดอกตัวประมาณเท่าขาแข้งนี่แหละ
อ๋อ
เขาบริจาคมาแม่
อ่าอ่า
เอาจระเข้น้ำเค็มมาไม่เหลือนะ มันมันไม่ทนเนาะ
ใช่
เออมาอยู่บ้านนอกไม่ทน
ดูอยู่ฟาร์ม
เออทนแต่ฮิปโปล่ะ เคยไปเขาดินไหม เดี๋ยวเราไปดู ทายาทแม่มะลิเนาะ เออ เออปึ๊บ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  อ่า อันนี้ก็จะเป็นสถานีใหม่เนาะสถานีฮิปโปใหญ่นะเพราะว่า เขาตัวใหญ่แล้วมันแออัดนะครับเลยออกมาเนาะสร้างถนนแล้วออกมาด้านนอกนะพร้อมก็จะมีเพนกวินด้วยเนาะแต่เพนกวินยังมาไม่ถึงนะเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อต้นอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เออเดี๋ยวปีใหม่ค่อยมาชม
อ่าปีใหม่เปิด
เออเราชมแต่ฮิปโปใหญ่เนาะทายาทแม่มะลิ ก็จะมีสี่ตัวนะน้องนำชัยนำโชค นะแล้วก็แม่เล็กน้องอ้นเนาะ เออคุณลุงจะจอดรอสามนาทีนะจ๊ะ เดี๋ยวลงไปชมนะครับผม
สามนาทีอ่ะ
ลงไปดู
อ้าวลงไปชมทายาทแม่มะลิครับ
อ๋อทายาทเก็บไว้คู่กันเราครั้งหนึ่งแล้วได้มาเที่ยว ต่อไปเราก็จะได้มาอีก
ไดโนพาร์ค ขนมอบกรอบรูปไดโนเสาร์
สี่ร้อยปี มันเป็นหินเก่านะ เหมือนซากฟอสซิลที่แบบไดโนเสาร์อ่ะ อืม
เนี่ยแม่จะได้นี่รูปนี่รูปนี่ด้วยนี่ได้ป้ายด้วยแม่ ได้ป้ายทั้งซักด้วย
สวยดีไหมอาร์ตถ่ายคลิปให้พ่อด้วยนะ
เนี่ยถ่ายคลิปอยู่
เขากำลังถ่ายแล้วไปตัดต่อเอง
ประกอบถ่ายหมดเลย
พูดด้วยบรรยายด้วย
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่แกรนด์แคนยอน
นี้ดิ
แกนแคนยอน
ข้ามไหม
เออ
อ๋อเหรอ
ปึดลื่น
ไม่ลายมันลื่นจริงๆดีนะแม่ไม่ใส่รองเท้ามันมา
อาร์ตถ่ายพ่อด้วยนะในคลิปนะ
อืม
โทรศัพท์ โทรศัพท์ถ่ายภาพเดียวให้หน่อยดี ถ่ายภาพแบบนิ่งๆอ่ะ
ไหนอ่ะ
แล้วถ่ายคลิปกับอาต่างหากไม่ต้องอันนี้ของแม่ อุ้ย ทำใครทำหัวมันติดกันอ๋อแม่นึกว่าใครทำหัวมันขึ้น
เฮ้ยเขาใช้อะไรทำอ่ะฟางอ่ะ
ใช่เขาเอาฟางมา
เฮ้ยไม่ใช่มันเป็นเหล็กเหรอ
แม่ก็จำดีนะ
ภาพสวย
กล้วยไม้ป่านะ กล้วยไม้เขามาติดเอานะ อย่าลืมคลิปด้วยนะเออ
ไม่
ได้นะ
เขาก็ถ่ายโพส
นี่ไงอากำลังถ่ายอ่ะแพนไป
ไม่ใช่ไอ้ของที่โพสต์ลงเฟซตอนนี้
อืม
เขาก็ถ่ายโทรศัพท์
อืม
มันดินเหนียว เนาะ ใช่ใช่ เขาขับรถตะเวนไปเรื่อยแล้วก็หยุดเลยเนี่ยนะ ก็ว่าจอดบ้าน
ก็ไต่จากนี่ไปนู่นเลย อันนี้เขาจะทำเป็นด่านด่าน ก็มีด่าน
เฮ้ยไงบ้านดินนะไปถ่าย อันก็ลงไม่ได้ว่าบ้านของเรา
นี่ไงเธอตรงนี้จะเป็นบ้านดิน
เนี่ยเธอไม่เอาเป็นสี่เหลี่ยมนะบ้านเป็นวงกลมไม่ก็หกเหลี่ยม
เออ นี่เหรอเธอชอบไปถ่ายไว้ดิ
เออ เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ไหม
น่าจะเป็นที่พักนักท่องเที่ยวเหรอไม่ใช่
เนี่ยใช่เป็น
มีให้จองอยู่นะคะ
เหรอ เป็นกึ่งรีสอร์ทอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะตรงนี้เขาน่าจะให้จอง
มีแอร์ทุกห้องเลยนะ บนเขาเปิดแอร์โอ้ยเย็นเลย
เออนี่ไงรอบหน้ามาเดี๋ยวจองไว้รอ
ไหนว่าจุดกลางเต็นท์เขาเห็นไหม โอ้นี่ไงใช่
กลางเต็นท์มันจะเป็นลานอยู่
เลยเออ
แต่ตรงนี้ก็กางได้นะ
ทำได้หมดเลยเนาะแถวนี้มันก็มีที่อันนี้อยู่
รถกระจก
บ้านม้าลาย
ถ่ายดีแล้วคลิปนี้ต้องให้ได้ล้านวิวนะ
<laughs> ล้านวิวนี่ <laughs> ออกจากงานนะล้านวิว
เป็นไอ้ยูทูบเบอร์มืออาชีพ
ตัดต่อให้แจ่มๆนะให้ดีเลยนะ
เนี่ยมือทำปกไม่อยู่แล้ว
เดินมาคนละด้านกันพอดี
พ่อก็เปิดเพลงอะไรนะในรถบูก็บอกพ่อเปิดเสียงดังๆพ่อลูกชอบเหมือนกัน ในรถเพลงไอ้นั่นนะ
นี่มันเดินลงไปทางนู้นใช่ไหม โซนนู้น
มีผ้าม่านด้วยพ่อค่ะ
อันนั้นเป็นสวนสัตว์ต่างประเทศ
เลย
แต่ตรงนี้เป็น
มีหมีกิตลี่ป่ะ
ใหม่เลยเนาะ
เออคิดดีมาเราวิ่งเลยนะ บางอู
อ๋อ
มันมา
นี่เราก็เดินไปเนี่ยมันก็จะไปทะลุตรงนั้นเลย
หัวชื่อมาไม่เฉย
ตรงนี้เราก็ได้เนี่ย
อันนี้บ้านม้าเฉยๆไม่ใช่ม้าลายบ้าน
ทีนี้
ใส่ยีราฟ
อยู่โซนโน้นจะเยอะมากกว่านี้ค่ะ
ครับครับ โอ้ยไม่หมดอีกแล้วไม่มีส่วนผังที่เยอะ
วัว วัวเขายาวๆอ่ะลูก
โบนี้เขาขังอะไรลูก
วัวเขายาว
โอ้โหแจ๋วเลย แสนวิวนะพอได้เป็นตู่แน่
วิวสวยนะพ่อได้แสนวิวไปเลย
พอได้เป็นยูทูบเบอร์แน่ชีวิตนี้ขอให้ได้นะ
เอาล้านวิวไปเลยพ่อ
มันแบบ เราเราไม่ต้องทำอะไรก็เป็น ทำ อาชีพ อุ้ยเขามันยาวมากเลยลูกเขาสวยนั่นนะ
ใช่ไหม
เฮ้ย
นี่ไงเธอลานกลางเต็นท์อ่ะ
นะ
เหรอ หรืออะไรอ่ะ มันมันเป็นกวางแม่มันเป็นอหย่างนี่ล่ะ
เลี้ยงผา เลี้ยงผาเอ้ยใช่ไหมไม่รู้
เลี้ยงผาเหรอ
ยีราฟสองตัว
มันมีถ้ำตรงนู้นด้วยอ่ะ มีโพรง
อ่าเจ้าหมูตอน
อืม
มา
ทางโน้นน่ะเรายิ่งจะได้
มาถ่ายให้แม่หน่อยแม่
กอดมันเลย
อืม
ลูกของแกนะเอากล้องเขา
เนี่ยถ่ายวิดีโออยู่ไหนจับมันดิ
เออเขาถ่ายวิดีโอต้องเอากล้อง
โอ้
ได้
น่ารักจังเลย
เอาถ้าถ่ายรูปธรรมดานี่เอาแนวตั้งแนวนอน
แม่หอม
ไปไหนโมมาถ่ายรูปหมูให้แม่กับพ่อเลย
แต่ว่าวันนี้ค่อนข้างเงียบนะ
บูบูมา
วัน
รวมกัน
ถ่ายรูปบูให้แม่ก่อนเลย
ทำงาน วันธรรมดา วันนี้เป็นวันทำงานคนก็ค่อนข้างเงียบสะดวก บรรยากาศสวนสัตว์
นี่ครับแบกิวนะครับ
อืม
<laughs>
เดี๋ยวกิวมาเองครับ อ้าวมารวมมามารวมกันแม่มาแม่
หาแม่มาแม่มารวมภาพรวมกลุ่ม
อาจัดให้แม่หน่อยแล้วมา
ว่ามันจะทำเป็นช่องโหว่
ใส่รองเท้านี่มาอย่างเงี้ย
แม่หนูกลัวเขาสูง โอ้ยแบมแบมฉันไม่ได้มาเลย
อืมเสียดายน้องแบมไม่ได้มาเนาะเสียดายมากเลยอ่ะ ตัวนู้นนะ
โอ้ยโอ้ยเย็นชื่นใจ
อ๋อสูดอากาศ <laughs> มีต้น
วิวได้เนาะ อืม
ชื่นใจ
มะกอด้วย
นู่นค่ะ
อืม
ตรงทางนู้น